สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2565 นานหลายเดือนเลยค่ะพี่น้องที่ยายธรบ่ได้นัดรับพันธุ์อ้อยจังซี่เนาะค่ะเนาะ ช่วงเข้าพรรษาแล้วก็สิเป็นเงียบๆ เพราะว่าคนก็สิบ่ค่อยปลูกอ้อยช่วงเข้าพรรษา มันปลูกยาก บ่อีกหน่อยหนึ่งก็คาไฮ่คานาอยู่นะจังซี่นะพี่น้อง ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วค่ะ ล็อตแรกของปี พ.ศ. 2565 ที่ลูกค้านัดรับพันธุ์อ้อยค่ะพี่น้อง มื้อนี้นัดรับอยู่ปั๊มน้ำมันเนาะค่ะเนาะ ทางบึงกาฬพุ้นละ เพิ่นมารับพันธุ์อ้อยจากไร่ธนาธรของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจพันธุ์อ้อยยายธรก็ยังมีจำหน่ายมีขายให้อยู่เด้อค่ะเด้อ ที่มารับมื้อนี้ก็เป็นพันธุ์อ้อยคั้นน้ำสุพรรณ 50 จริงๆ มาไร่ยายธรก็ยืนหลักอยู่สุพรรณ 50 แล้วก็พี่น้อง บ่ลำไรปลูกแล้วก็ได้หลายต่อจังซี่นะ ถ้าปลูกจากคั้นน้ำค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดหลายสายพันธุ์แล้วก็บ่สู้พันธุ์นี้เลยจังซี่นะ คันลูกค้าอยากปลูกสายอื่นก็แล้วแต่ แต่ว่าสำหรับยายธรคือมักอ้อยสุพรรณ 50 เนาะค่ะเนาะ เห็นบ่นี่ ดูแลง่าย อ้อยที่มาส่งอยู่นี่ก็สิเป็นอ้อยต่อสองเด้อค่ะพี่น้อง ก็ไม่ได้ดูแลให้แต่ฝนดูแลให้เลย เว้าซื่อๆ โลดก็สิบ่งามปานใด พอส่งแล้วก็จากลากันเนาะค่ะ ขอบคุณผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ สนใจก็ทักพันธุ์อ้อยยายธรมาได้ค่ะ